ภารกิจหลังเลิกงานมื้อนี้พ่อพญาข่อยชวนว่าปะเดี๋ยวจะพาไปดูของว่าซั่นเด้พี่น้องข่อยก็ดีใจเด้ว่าเพิ่นสิเซอร์ไพรส์อิหยังข่อย บัดใดแท้พี่น้องเอ้ยพาข่อยไปเบิ่งเหล็ก ไปเอาเหล็กมาหยังวะติ ไปเอาเหล็กมาให้ข่อย เพื่อที่จะเอาไว้ปลูกผักออร์แกนิก แล้วก็เอามาไว้เฮ็ดซุ้มขายของว่าซั่นพี่น้อง โอ้ยข้อยละดีใจเบิด นึกว่าสิซื้ออิหยังมาเซอร์ไพรส์ข่อยบัดได้แท้ซื้อมาเซอร์ไพรส์แนวให้ข่อยเฮ็ดงานซั้นเดะเดี๋ยวนี้ วันยงวันหยุดก็สิบ่ให้เฮ็ดหยังตั่วก็ต้องทำงานต่อไป ทำงานหยังวะติ อาชีพเสริมจ้า ขายของแล้วก็ปลูกผักว่าซั่นเด้ โอ้ยเบิ่งเพิ่นแต่งแนวให้ข่อยเฮ็ดบัดทีนี้สิได้อยู่สำบายคือหมู่บ่ได้เด้อจ้า ต้องทำมาหากินรีบสร้างรีบเก็บว่าซั่นเพิ่นว่าซ้ำมีแรงเฮ็ดเพิ่นว่าเดะ เอาพ่อพญาเว้าหยังข่อยก็ฟังความเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ไปบัดทีนี้ไปหาซื้อของ ซื้อของก็สิได้อิหยังแหน่ว่าติมื้อนี้ ได้เหล็กเส้น แล้วก็ได้สี ได้แปรงทาสี อุปกรณ์ที่จะมาเฮ็ดซุ้มเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ซุ้มหมายถึงอิหยังติ ซุ้มเอาไปไว้ขายของเด้อ กิจการในภายภาคหน้าของแม่นุชจักสิแล้วมื้อใดล่ะ เพิ่นเฮ็ดให้แล้วมื้อใดก็สิได้ขายมื้อนั้นล่ะพี่น้อง วันหยุดดีกว่าอยู่ซื่อๆว่าซั่นเด้เพิ่นว่า จักไผได้อยู่ซื่อๆจักเที่ยดอก ส่วนอีหลาน้อยนั่นก็บ่อยู่ซื่อๆเด้พี่น้อง แล่นหน้าแล่นหลังตำหน้าตำหลังอยู่ โอ้ยลูกสาวจั่งใดมาซะบ่อยู่ซื่อๆแท้ ว่าแม่นลิงแล่นซอดพุ้นซอดพี้ บ่อยู่ซื่อๆแหมพี่น้อง มีบ้านใดเป็นคือกันแหน่จ้า ข้อยละเบิดความสิเว้านำแล้วล่ะ ความอยู่ซื่อๆนี่บ่เคยมี ดุกดิกดุกดิกอยู่พอปานนั้นเบิ่งแหน่ ซี้หน้าซี้หลังตำหน้าตำหลังอยู่ สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้อง ลูกแม่เหมือนแม่ ลูกแม่เหมือนแม่ ท่องเอา เว้าเอา อดเอาซั้นแหละพี่น้องเอ๋ย ส่วนพ่อพญาข่อยก็ยัง ยังได้บ่ครบ เอาไปอีกบัดทีนี้ไปหาสกรู หาอยู่ หาไปหามา พนักงานบอกว่ามันเบิดว่าซั่นพี่น้อง สกรูที่เราต้องการเนาะ เราสิเอามาเฮ็ดซุ้ม พอได้ของครบแล้วเราก็สิมาจ่ายเงินเนาะจ้า เอ่อ อุปกรณ์อันนี้เราสิให้ร้านเป็นคนจัดส่งให้เนาะจ้าพี่น้อง เราสิ อ่า บ่เอามาเองเนาะ เราสิให้เพิ่นมาจัดส่งให้เนาะจ้า แล้วก็มาชำระเงินต่อเลย พ่อพญาข่อยก็เป็นคนจ่ายคือเก่า ไผบอกเจ้าอยากหาเรื่องเสียเงินเนาะ เจ้าก็เป็นคนออกเด้อ พ่อพญาเป็นคนลงทุน ข่อยเป็นคนลงแรงนะจ้า พอซื้อของเสร็จก็คือเก่าล่ะพี่น้อง ไปหาแนวอยากแนวกินแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็จักสิกินอิหยัง มื้อนี้ก็เลยพากันมาย่างอยู่ตลาดเทศบาลเนาะจ้า ย่างตลาดอยู่สามรอบพี่น้อง บ่ได้อิหยังกินเบิ่งแหน่ ได้แต่ขนมอีหล่า จักอิหยัง เข้าไปตลาดแม่หนูหิวน้ำ พอไปเห็นร้านขนม แม่หนูอยากกินขนมว่าซั่น เอาเลือกเอาเลือกเอาบัดทีนี้พ่อกับแม่พากันไปหากับข้าวกะบ่ได้อิหยังพี่น้องเอ้ย บัดสุดท้ายจั่งใดมาคุยกันใหม่ เราก็ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ ไป เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า ว่าซั่น โอ้ย คิดหยังบ่ออก บอกบ่ถืก คันบ่แม่นผัดกะเพราก็แม่นก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง แนวมันกินง่ายๆ เนาะ หากินง่ายๆ ตามร้านข้างทางนั่นล่ะ พอคิดหาแนวแนวสิกินออกเด้อพี่น้อง กะบ่ฮู้ว่าสิไปกินร้านใดเด้บัดทีนี้ บัดสุดท้ายก็ได้มากินร้านข้างทางอยู่ทางเมือบ้านนี่ล่ะ อีหล่าก็ถูกใจหลายบัดทีนี้ อุ๊ย แม่ข้าวหมูแดงอร่อยมาก แม่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก เพิ่นว่า วันต่อไปพาหนูมากินอีกหน่อยนะ มันอร่อยดี เพิ่นว่า ของมักเพิ่นก็แม่นข้าวหมูแดงกับก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ แนวเพิ่นมักคักๆ น่ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า